ไอ้เปี้ย
พื้นป่าอันกว้างใหญ่ช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวแห่งนั้น ในยามนี้เปียกชุ่มไปด้วยหยดน้ำค้าง ที่ร่วงโปะแปะจากต้นไม้ปกคลุมไปทั่วผืนหญ้า หมอกเหมยพลิ้วไหวเป็นระลอกคลื่น ปกคลุมไปทั่วอาณาเขตป่า หมอกหนาสีขาวบางช่วงม้วนปลิวสยายล่องลอยไปตามสายลม บรรยากาศในช่วงเช้าของต้นฤดูหนาวในป่าแห่งนี้จึงเหน็บหนาวยิ่งนัก ขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเริ่มทอประกายแสงเงินแสงทองออกมารำไร มองดูเป็นสีเหลืองจางๆปนสีขาวหม่น จากหมอกเหมยที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า เหล่าบรรดาสัมสัตว์ใหญ่น้อยที่หากินตอนกลางวัน ก็เริ่มตื่นฟื้นจากหลับไหล หมู่นกป่าใหญ่น้อยผกโผบินอยู่บนท้องฟ้ามากมาย ส่งเสียงตระเบงเซ็งแซ่ดังระงมไปทั่ว เสียงไก่ป่าที่ขันรับกันอยู่ดังแว่วอยู่เป็นระยะ บรรดาไก่ป่านั้นตื่นตั้งแต่เช้ามืด ก่อนที่ตีนฟ้าจะยกขึ้นอีกว่ากันว่าบรรดาสัตว์ป่าที่หากินตอนกลางวัน ไม่มีสัตว์ชนิดใดตื่นเช้าเท่ากับพวกไก่ป่าอีกแล้ว ดวงตะวันสีเหลืองอ่อนสาดแสงทองไปทั่วอาณาบริเวณป่า ส่องกระทบไร่ข้าวผืนใหญ่ของชาวบ้าน ที่กำลังเหลืองสุกงอมรวงข้าวพลิ้วไหวไปตามสายลม ล่อตาล่อใจพวกบรรดานกป่า ที่กำลังถาโถมกันเข้ามาเพื่อรุมจิกกินเมล็ดข้าวในไร่ของชาวบ้าน ที่ท้ายไร่ชายฉกรรจ์สี่คนหอบสัมภาระเดินตรงมายังกระท่อมเพิงหมาแงน ที่ปลูกอยู่ในอาณาเขตของไร่แห่งนั้น เดินผ่านดงข้าวโพดที่สูงท่วมหัวใบสีเขียวสลับเหลืองที่ฝักกำลังสุกงอม จนมาถึงกระท่อม ลุงคำซึ่งเป็นเจ้าของไร่ ไอ้แก้วลูกชาย ไอ้รุ่นและไอ้เปี้ยซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน วันนี้ทั้งสี่คนจะต้องมาเกี่ยวข้าวในไร่ของลุงคำ เนื่องจากว่าไร่ข้าวของชาวบ้านนั้นกับหมู่บ้านอยู่ค่อนข้างไกลกันมาก สมัยนั้นยังไม่มีรถ ชาวบ้านจึงต้องใช้วิธีการเดินจากหมู่บ้านมายังไร่ของตน จึงนิยมที่จะมานอนค้างแรมกันในไร่ ดีกว่าที่จะต้องเสียเวลาเดินไปกลับจากไร่ถึงหมู่บ้าน เฮ้ยเร่งมือก็หน่อยพวกเอ็ง เดี๋ยวจะพวกนกป่านั่นมาจิกเข้าในไร่ข้าเสียหายหมด ลุงคำตะโกนบอกชายหนุ่มทั้งสาม แล้วแกก็รีบเดินจ้ำอ้าวไปยังไร่ของแก เพื่อไปปักหุ่นไล่กา ไอ้พวกนกป่านี่ก็กระไร เอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ได้หวาดกลัวหุ่นไล่กาของแกเลย พวกมันอาจจะคิดว่าหุ่นไล่กาก็ไม่ใช่หุ่นไล่นกสักหน่อย ไอ้แก้วแบกเอาไม้ฟากที่สับตากเอาไว้เมื่อวันก่อน เอามาปูพื้นห้าง และทำเป็นฝากั้น ส่วนไอ้รุนนั้นทำหน้าที่ซ่อมหลังคา โดยใช้ใบตองตึงสานกันเป็นตับ มุงหลังคากันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี ส่วนไอ้เปี้ยนั้น มันเดินดุมๆตามลุงคำไป เพื่อที่จะไปใส่แห้ว ดักเอาพวกนก หนู พังพร หรือแม้แต่งูที่จะมาติดแห้วของมัน ไอ้เปี้ยเดินมาถึงเนินก้อนหินใหญ่ที่อยู่เหนือไร่ มันก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง แสงตะวันที่โผล่พ้นแนวไม้ทางทิศตะวันออก ส่องกระทบเนินหินแห่งนั้น ไอ้เปี้ยมันเห็นลิงค่างตัวใหญ่ตัวหนึ่งนั่งผิงแดดอยู่ มันนึกแปลกใจ เจ้าลิงค่างตัวนี้มีรูปร่างใหญ่โต มีดวงตาสีแดงก่ำ และที่สำคัญ มันไม่กลัวไอ้เปี้ยเลยสักนิด ยืนสังเกตดูเจ้าลิงยักษ์อยู่สักพัก ไอ้เปี้ยมันก็ละสายตาจากเจ้าลิงค่างตัวนั้น แล้วก็ไปดักแห้วของมันต่อ งานเกี่ยวข้าวในไร่ของลุงคำก็ดำเนินไปได้ด้วยดี เกี่ยวข้าวไปด้วยไล่จับตั๊กแตน ที่กระโดดโลดเต้นอยู่ตามไปข้าวไปด้วย อากาศในช่วงเช้านั้นหนาวเหน็บ แต่พอมาอยู่กลางแดดแล้วก็เริ่มอุ่น จากอุ่นก็กลายเป็นร้อนในช่วงสายๆ พอตกเย็น พวกคนหนุ่มก็แยกย้ายกันออกไปเพื่อหาของป่า มาทำอาหาร วิถีชีวิตของคนอยู่ป่านั้นไม่ต้องมีอะไรมากมาย ขอให้มีพริก มีเกลือ มีข้าวสาร เพียงเท่านี้ก็อยู่รอดแล้ว ส่วนอาหารนั้นก็หากันในป่านั่นแหละ ไอ้แก้วกับไอ้รุนนั้นพากันลงห้วย เพื่อหากบหาปลา เก็บผักกูดผักหวาน ตามริมห้วยซึ่งมีอยู่มากมาย ส่วนไอ้เปี้ยก็ยุ่งอยู่กับการไปดูแห้วของมัน ซึ่งมันก็ไม่ผิดหวัง มีนกคุ่มตัวใหญ่สองตัวมาติดแห้วของมัน เพียงแค่นี้พวกเขาก็ได้อาหารเย็นอันโอชะมาตั้งหลายอย่างแล้ว ส่วนลุงคำนั้นก็ยังยุ่งอยู่กับการไล่นกที่จะมาจิกข้าวในไร่ของแก พลบค่ำ ดวงตะวันคล้อยต่ำลับเหลี่ยมเขาทางทิศตะวันตก เหลือเพียงสีเหลืองอ่อนจางๆทาทาบขอบฟ้า พวกเขานั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ที่หน้ากระท่อม มีกองไฟกองใหญ่ให้ความสว่างและคอยไล่ลมหนาวในตอนกลางคืน พื้นป่าแถบนั้นเป็นป่าโปร่ง เป็นผืนป่าที่ชาวบ้านถากถางเอาไว้ทำไร่ทำสวน จึงไม่ต้องกลัวว่าจะมีสัตว์ใหญ่พวกเสือเข้ามาทำร้าย ถ้าหากว่าไม่ทำผิดกฎป่า พวกเขาจึงไม่ต้องอยู่ยามกันในตอนกลางคืน รุ่งเช้า ไอ้เปี้ยมันก็ออกไปดูแห้วของมันที่ดักเอาไว้เมื่อตอนเย็น ดูว่าวันนี้จะมีสัตว์อะไรโชคร้าย มาติดแห้วของมันบ้าง มันเดินมาถึงเนินหินแห่งนั้นที่หัวไร่ มันก็เห็นเจ้าลิงค่างตัวนั้นนั่งผิงแดดอยู่ที่นั่น ไอ้เปี้ยเดินเข้าไปใกล้ เจ้าลิงป่าตัวนั้นมันไม่กลัวไอ้เปี้ยเลยสักนิด มันแยกเขี้ยวใส่ไอ้เปี้ย และทำท่าว่าจะทำร้ายไอ้เปี้ย หากว่ามันเดินเข้าไปใกล้มากกว่านี้ ไอ้เปี้ยเห็นดังนั้น มันก็นึกหมั่นไส้ นึกแผนการขึ้นในใจ รอพรุ่งนี้ก่อนเถอะมึง ไอ้ลิงผี แล้วมึงจะรู้สึก ไอ้เปี้ยคิดในใจ ไอ้เปี้ยเดินห่างจากเจ้าลิงค่าง แล้วไปดูแห้วของมันที่ใส่เอาไว้ วันนี้ช่างโชคดี มีหนูพุกตัวใหญ่ตั้งสองตัวมาติดแห้วของมัน วันนั้นการเกี่ยวข้าวในไร่ของลุงคำก็ดำเนินไปอย่างปกติ พอตกเย็น ไอ้เปี้ยมันก็เริ่มวางแผนการของมัน โดยมันได้นำพริกกะเหรี่ยงที่ลุงคำปลูกไว้ในไร่ มาโขลกเข้ากับหมามุ้ยมัดใหญ่ โขลกให้ละเอียด โดยที่มันไม่ให้ใครรู้ มันแอบเอาพริกกะเหรี่ยงที่โขลกเข้ากับหมามุ้ยนั้น ไปโปะที่เนินหินที่เจ้าลิงค่างมันชอบมานั่งพิงแดดอยู่ แล้วมันก็กลับมานอนฝันหวาน รอดูผลงานของมันในวันรุ่งขึ้น รุ่งเช้า แสงเงินแสงทองเริ่มสาดส่องสีเหลืองไปทั่วผืนป่า เจ้าลิงค่างตัวนั้นมันก็โหนกิ่งไม้ กระโดดมาจากต้นไม้ใหญ่ แล้วไต่ลงมายังเนินหินแห่งนั้นที่มันเคยนั่งพิงแดดอยู่ มันนั่งอยู่ได้สักพัก มันก็รู้สึกแสบคันและร้อนที่ก้นเป็นอย่างมาก เจ้าลิงค่างกระโดดลงมาจากเนินหิน มันใช้มือของมันลูบที่ก้นที่ทั้งแสบทั้งร้อนอยู่ในขณะนี้ มันเกาก้นของมันเป็นการใหญ่ มันทั้งแสบทั้งคันเนื่องจากก่อนหน้านี้ ไอ้เปี้ยมันได้นำไม้แค่ที่ติดไฟมาลนก้อนหินจนร้อนระอุ มันโกรธจัดร้องเสียงดังเจี๊ยกๆมันกระโดดขึ้นเกาะบนต้นไม้และเขย่ากิ่งไม้เป็นการใหญ่ และมันก็กระโดดหายเข้าไปในป่า ภาพเหตุการณ์นั้นอยู่ในสายตาของไอ้เปี้ยโดยตลอดเพราะมันแอบดูอยู่ มันหัวเราะชอบใจที่มันสามารถแกล้งไอ้ลิงผีตัวนี้ได้ เอ็งทำอะไรให้ไอ้ลิงตัวนั้น ไอ้เปี้ย เอ็งหาเรื่องใส่ตัวแล้วนะไอ้เปี้ย เจ้าลิงข้างตัวเนี้ยข้าเห็นมันมานั่งอยู่ที่นี่ทุกวัน มันเป็นลิงผีเอ็งรู้ไหม เอ็งทำขืดป่าเขาแล้วไอ้เปี้ย ไป เอ็งรีบไปกับข้าเดี๋ยวนี้ พอมาถึงกระท่อม ลุงคำก็ซักไซ้ ในสิ่งที่ไอ้เปี้ยมันทำกับเจ้าลิงตัวนั้น ลุงคำบอกให้ทุกคนรู้ว่าไอ้เปี้ยมันทำขืดป่า ไอ้เปี้ยมันกำลังตกอยู่ในอันตราย ทุกคนนั่งปรึกษาหารือกันอย่างเคร่งเครียด ครั้นจะส่งตัวไอ้เปี้ยกลับบ้าน ข้าวในไร่ของลุงคำก็ยังไม่เสร็จ พวกเขาจึงลงความเห็นกันไว้ว่า จะต้องเอาไอ้เปี้ยไปซ่อนไว้ในค่ำคืนนี้ เย็นวันนั้นพวกเขาเลิกจากงานเกี่ยวข้าวเร็วกว่าปกติ แล้วช่วยกันรื้อฟากที่พื้นกระท่อมออก พวกเขาขุดหลุมใต้กระท่อมให้ลึกพอที่จะเอาไอ้เปี้ยไปซ่อนไว้ในนั้น แล้วก็เอาไม้ฟากปูทับข้างบนอีกที แล้วหาใบไม้แห้ง โรยตามรอบกระท่อมเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต ข้าว่า คืนนี้เราต้องอยู่ยามก็ละวะ ข้าจะอยู่ยามแรก ให้ไอ้แก้วกับไอ้ลุน อยู่ยามถัดไป ส่วนไอ้เปี้ย ให้เองหลบอยู่ในหลุมห้ามส่งเสียงดังเป็นอันขาด ดวงตะวันลับขอบฟ้าไปได้ไม่นาน ความมืดก็แผ่เข้าปกคลุมพื้นป่าอย่างรวดเร็ว เหล่าแมลงกลางคืนตีปีกเสียงดังระงมไปทั่ว ลุงคำนั่งดูดบุหรี่ขี้โยอยู่ข้างกระท่อม ปืนแก๊ปคู่กายของแกวางอยู่ใกล้ๆตัว กองไฟที่ลุกโชติช่วงให้แสงสว่างไปทั่วอาณาบริเวณ อากาศในยามค่ำคืนเริ่มหนาวเย็นลงไปเรื่อยๆลุงคำสอดสายสายตาไปทั่วบริเวณกระท่อม เสียงนกถืดทือร้องถืดทือถืดทือ อยู่บนยอดไม้ นานๆได้ยินเสียงฟานโขกดังโป๊กโป๊ก อยู่ทางท้ายไร่ เสียงนกฮูกร้องดังกู้กู้ลอยมาแต่ไกล เหมือนว่ามันจะบอกลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง ดึกสงัด เสียงน้ำค้างร่วงหล่นใส่หลังคากระท่อมดังเปาะแปะเปาะแปะ ไฟที่กำลังไหม้ฟืนเสียงแตกดังเปรี้ยเปรี้ยอยู่เป็นระยะ ลุงคำชักง่วง จึงคิดที่จะไปปลุกไอ้แก้วขึ้นมาอยู่ยามต่อจากแก ยังไม่ทันที่จะลุกไปปลุกไอ้แก้ว แกก็รู้สึกถึงความผิดปกติอะไรบางอย่าง เสียงแมลงที่ตีปีกดังระงมก่อนหน้านี้บัดนี้มันได้เงียบกริบลง บรรยากาศโดยรอบเงียบสงัดจนน่าผิดสังเกต ทันใดนั้น แกก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกูร้องโหยหวนมาแต่ไกล เสียงคล้ายๆสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง แต่ฟังไม่ออกว่ามันเป็นตัวอะไร เสียงมันกูร้องอย่างโหยหวน บางครั้งก็ฟังดูเกรี้ยวกราด เสียงมันดังมาจากหัวไร่ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆลุงคำหายจากความง่วงเป็นปลิดทิ้ง ในขณะเดียวกันไอ้แก้วกับไอ้รุน ก็ตื่นขึ้นมาสมทบกับลุงคำพอดี มันมาแล้วล่ะลุง มันคือตัวอะไรลุงเสียงมันน่ากลัวมากเลยนะ ไอ้รุนละล่ำละลักถามลุงแก้ว มันคือผีปกกะโล่ง พวกเอ็งเตรียมตัวไว้ให้ดี ตั้งสติไว้ให้มั่น อย่าลุกวิ่งหนีจากกระท่อมเป็นเด็ดขาด ผีปกกะโล่งโดยธรรมชาติมันจะไม่ทำอะไรให้ใครก่อน หากแม้นว่าไม่มีใครไปทำอะไรให้มันโกรธแค้น เสียงกูร้องโหยหวนเกรี้ยวกราดของมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนทำให้ทุกคนได้ยินเสียงของมันเดินสวบสาบมาหยุดอยู่ที่หน้ากระท่อม จากแสงไฟที่ส่องสว่างทำให้ทุกคนมองเห็นเรือนร่างมันได้อย่างชัดเจน มันคืออมนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์รูปร่างสูงใหญ่ ดวงตาสีแดงก่ำเหมือนสีเลือด จมูกแฟบกรวงโบเหมือนจมูกลิง เขี้ยวคมยาววาววับเหมือนเขี้ยวสัตว์ป่า ตามเนื้อตัวของมันมีขนยาวรกรุงรังเต็มไปหมด มันคาดผ้าขาวม้าเก่าๆไว้ที่เอว อุ้งมือที่งองุ้มเล็บที่ยาวคมกริบของมันกางออก
กูอยากกินไอ้เปี้ย กูอยากกินไอ้เปี้ย พวกมึงส่งไอ้เปี้ยมาให้กูเดี๋ยวนี้ มันลบหลู่กู กูจะฆ่ามัน
ไอ้เปี้ยน่ะข้าไล่มันกลับบ้านไปแล้วนะท่าน ไม่เชื่อท่านก็มองดูในกระท่อมสิ มันไม่อยู่ที่นี่แล้วล่ะ ลุงคำบอกออกไปเสียงสั่น
กูจะกินมันให้ได้ อย่าให้กูรู้นะ ว่าพวกมึงซ่อนมันไว้ ไม่งั้นกูจะหักคอพวกมึงด้วย
ได้โปรดเถิดท่าน ให้อภัยไอ้เปี้ยมันเถอะ มันไม่ได้ตั้งใจที่จะแกล้งท่านหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะหาอาหารหวานคาวแล้วก็เหล้า ไปถวายให้กับท่าน ที่เนินหินใหญ่ก้อนนั้นนะ ขอร้องเถอะให้อภัยมันเถอะ ลุงคำละล่ำละลักบอก มันไม่พูดไม่จาอะไร ครางหึมหึมอยู่ในลำคอ แล้วมันก็เดินหันหลังกลับเข้าป่าไป พ่อ มันไปแล้วใช่ไหมพ่อ มันไม่มาแล้วใช่ไหมพ่อ ไอ้แก้วละล่ำละลักถาม ข้าว่ามันคงไม่มาแล้วล่ะ มันต้องการฆ่าไอ้เปี้ย ในเมื่อมันหาไอ้เปี้ยไม่เจอ มันก็คงจะไปแล้วล่ะ แต่ว่าพวกเราก็จะประมาทมันไม่ได้เด็ดขาด ข้าจะขอนอนพักเอาแรงก่อน เอ็งสองคนอยู่ยาม หากเจออะไรผิดสังเกต ให้รีบปลุกข้าทันที ลุงคำบอกอย่างนั้นแล้วแกก็ลุกเดินเข้าไปในกระท่อมเพื่อพักผ่อน ไอ้แก้วกับไอ้รุน ก็นั่งอยู่ยามกันจนดึก แต่แล้วมันก็ทนง่วงอยู่ไม่ไหว ไม่รู้ว่าเป็นอะไร หางตาตก ทางตาแทบไม่ขึ้น ในที่สุด ทั้งสองคน ก็งีบหลับไปหน้ากระท่อมนั้นเอง รุ่งเช้าของวันใหม่ ลุงคำสะดุ้งตื่นก่อนใคร แกมองออกไปนอกกระท่อมก็เห็นเจ้าแก้วกับเจ้ารุน นอนหลับไหลอยู่ที่หน้ากระท่อม ควันไฟสีขาวยังอ้อยอิงตลบอบอวนอยู่ไปทั่ว แกมองสำรวจไปรอบกระท่อม แล้วแกก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อมองเห็นหลุมขนาดใหญ่ ถูกขุดลึกอยู่ที่ข้างกระท่อมที่แกนอนนั่นเอง แกจึงรีบตะโกนปลุกเจ้าแก้วกับเจ้ารุนทันที จากนั้นทุกคนก็ช่วยกันรื้อฟากพื้นกระท่อมออก มองเข้าไปในใต้กระท่อมที่ซ่อนไอ้เปี้ยเอาไว้ ภายในหลุมใต้กระท่อมกลับพบกับความว่างเปล่า มีแต่ร่องรอยการต่อสู้ การฉุดกระชากลากดึง และรอยเลือดหยดเป็นทางไปที่ปากหลุม เฮ้ย มันเอาไอ้เปี้ยไปกินจนได้ ลุง ทำไงดีลุง เราจะตามไปช่วยไอ้เปี้ยมันดีไหม แล้วเอ็งจะไปช่วยมันยังไงเอ็งดูนั่นสิ รอยเลือดหยดเป็นทางหายเข้าไปในป่านั่น นั่นลำไส้เครื่องในของไอ้เปี้ยชัดๆที่มันเกี่ยวกับดงหนามนั่นน่ะ ข้าว่ารีบกลับเข้าหมู่บ้านไปรายงานพ่อผู้ใหญ่ และบอกพ่อแม่มันดีกว่าว่า ให้พ่อผู้ใหญ่เกณฑ์ชาวบ้านมาตามหาศพมันดีกว่า หลังจากนั้นทุกคนก็รีบเก็บสัมภาระแล้วเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านทันที